สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ มารับชมเหรียญกันนะครับ มารับชมเหรียญกันนะครับ มาดูรีวิวเรื่องเหรียญกันนะครับ เป็นเหรียญ ผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งานแล้วแต่นะครับสำหรับเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ก็มารับชมกันได้นะครับมีทั้งเหรียญที่ระลึกหรือว่าเหรียญที่เราใช้หมุนเวียนทั่วไปจับจ่ายใช้สอยกันทั่วไปในอดีตนะครับ ในสมัยรัชกาลที่9นะครับ ในสมัยรัชกาลที่9นะครับ วันนี้ช่วงนี้ก็เป็นเหรียญ ชนิดราคา25 สตางค์นะครับ ที่เป็นอลูมิเนียมบอลทองเหลืองนะครับ สำหรับเหรียญ25 สตางค์ก็จะมีทั้งอลูมิเนียมบอลทองเหลืองและอลูมิเนียมทองแดงนะครับ ทองแดงนะครับ เหล็กทองแดงนะครับ เหล็กทองแดงกับอลูมิเนียมบอลทองเหลืองนะครับ ก็เป็นเหรียญในสมัยรัชกาลที่9นะครับ รุ่นสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่9ยังไม่ใช่เหรียญสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ปีสุดท้ายจะเป็นรุ่นสุดท้ายยังเป็นรุ่นอยู่นะครับคือรุ่นนี้คือรุ่นสุดท้ายของที่ผลิตนะครับ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 นะครับจนถึงปีพ.ศ. 2560 นะครับ แต่จะมีคาบเกี่ยวระหว่างปีพ.ศ. 2550 นะครับ ออกมาเนี่ยจะเป็น เปลี่ยนเป็น ทองแดงนะครับเป็นทองแดงจากทองเหลืองเป็นทองแดงอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวถึงเวลานั้นแล้วเรามาดูคลิปกันนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงนี้ยังเป็นเรื่องของเหรียญทองเป็นทองเหลืองอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เหรียญ25 สตางค์นะครับเหรียญ25 สตางค์หรือเหรียญ50 สตางค์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีการใช้จ่ายกันเท่าไหร่นะครับ ไม่ใช่ใช้จ่ายกันเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะเจอกันในตาม ซูเปอร์ เซเว่นอะไรทำนองนี้ซูเปอร์หรือว่าร้านสะดวกซื้อนะครับ ใช้คำว่าสะดวกซื้อดีกว่านะครับจะไปเอ่ยชื่อเขาเลยก็ขออภัยนะครับ ร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามซูเปอร์ ตามห้างนะครับตามห้างต่างๆนะครับ ที่มีการซื้อขาย ถ้าเราชำระด้วยเงินสดนะครับชำระด้วยเงินสด และมีการทอนมีเศษที่เป็น25 ตังค์หรือ50 ตังค์หรือ75 ตังค์เขาจะทอน เศษมาให้ครบ1 บาทนะครับตามที่บอกนะครับเราก็จะได้เหรียญตรงนั้นขึ้นมานะครับเขายังใช้กันอยู่นะครับ แต่ บางท่านได้ทอนกลับมาแล้วนั่นแหละครับ จะไปเก็บไว้ที่ไหน บางท่านก็เอามาวางไว้เฉยๆไม่ได้ไปเก็บใส่กระเป๋าอะไรไว้นะครับไม่ได้ไปเก็บใส่กระเป๋าอะไรไว้ วางไว้จนลืม พระเก่าก็หมดสภาพไปนะครับ อันนี้มาเข้าเรื่องครับมาเข้าเรื่องกันครับนี่เป็นเหรียญรูปเนียมบอลทองเหลืองรัชกาลที่9ราคา25 สตางค์นะครับ ด้านหน้าก็เป็นรัชกาลที่9นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับพระบรมธาตุเจดีย์นะครับพระ มหาธาตุวรวิหารนะครับอันนี้เหรียญนี้ค่อนข้างจะ กิเลสนิดนึงนะครับกิเลสนิดนึงครับ น่าจะหยิบเหรียญผิดมานะครับ เห็นข้างหน้าพอดีเห็นข้างหน้ามันใสแล้วไม่ดูข้างหลังนะครับ มีเยอะนะครับยังมีเยอะอยู่นะครับสำหรับเหรียญแต่ละเหรียญแต่ละเหรียญนะครับก็เลยหยิบผิดมาจริงๆนะครับเนี่ย ด้านหน้ามันดูใสแต่ด้านหลังดูไม่ใสก็ไม่ได้ครับไม่ได้ครับดูกันไปครับเก่ามั่งใหม่มั่งปนๆกันไปนะครับ ด้านหลังเป็นวัด ปริวัติมหาธาตุนะครับวัดมหาธาตุวรวิหารนะพระบรมธาตุเจดีย์นะครับเป็นปีพศ2535นะครับ ปีพศ2535นะครับ สำหรับปีพศ2535นี่จัดอยู่ในอันดับสุดท้ายนะครับของท็อป 10 คืออันดับที่10ยังติดอันดับนะครับ อยู่ในอันดับที่10นะติดในท็อป 10 นะครับ แต่อันดับที่10อันนี้นะครับยังมี ดีอยู่อย่างคือแล้วเหรียญ UNC เขายังมีราคานะครับเหรียญ UNC เขามีราคานะครับ เหรียญ UNC เขามีราคามากนะครับมีราคาพอๆกับเหรียญอันดับที่7อันดับที่9เลยนะครับ สำหรับเหรียญ UNC นะครับสำหรับเหรียญ ปีพศ2035นะครับ ติดอันดับ10 Top 10 มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ นะครับ71ล้านนะครับ 311,000 เหรียญนะครับ71,311,000 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีพศ2535นะครับ ผลิตเยอะนะครับผลิตอยู่71ล้านนะครับ71ล้านกว่านะครับติดอันดับที่10ของท็อป 10 อันดับสุดท้ายนะครับอันดับสุดท้ายปีพศ2535นะครับ นี่นะครับดูด้านหน้านะครับด้านหน้ายังสวยนะครับแต่พอด้านหลังมันขี้เหร่นิดนึงต้องขออภัยนะครับ ปนๆกันไปนะครับปนๆกันไปนะครับเพราะว่าผมเอาเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วมาทำคลิปให้ดูนะครับผมจะไม่เอาเหรียญ UNC หรือเหรียญไม่ผ่านการใช้งานออกมาทำคลิปนะเพราะว่าไม่อยากจะมาจับให้มันโดนเนื้อเหรียญนะครับ จะเอามาให้ดูเป็นข้อมูลนะครับเพราะว่ายังไงแล้ว ข้อมูลก็ตรงกันทำให้เป็นไม่ว่าเหรียญใหม่เหรียญเก่าข้อมูลตรงกันหมดนะครับมันต่างกันที่เหรียญใหม่เหรียญเก่าเท่านั้นนะครับ เหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานสำหรับปีพศ2535เนี่ยอยู่ประมาณราคา20 บาทนะครับ ราคาประมาณ20 บาทนะครับสำหรับเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับที่เขาจัดไว้ให้เรานะครับนี่ไม่ใช่บอกราคาซื้อขายนะครับ ผมไม่ได้ซื้อขายนะครับแต่เหรียญเนี่ยเราจะไปซื้อเขาเนี่ยมันอยู่ราคานี้ราคานี้ผมไม่รับซื้อราคาตามราคาที่บอกนะครับ แต่ถ้าคุณมีเหรียญ UNC จริงๆอ่ะ คุณจะมาขายเนี่ยมันก็จะไม่ได้ราคา20 บาทนะครับมันก็ต่ำลงไปเพราะว่า ร้านที่เขาตั้งไว้20 บาทเวลาเขารับซื้อเหรียญ UNC จากพวกพี่ๆเพื่อนๆเนี่ย เขาต้องรับราคาต่ำกว่านั้นเพื่อจะไป ถ้าเขารับราคาตรงกับราคาที่เขาขายเขาคงไม่ได้กำไรอะไรนะครับ เหรียญ UNC สำหรับการซื้อขายมันก็อยู่ที่ว่าผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับ ผู้ขายซื้อไปแล้วต้องได้กำไร นะครับฉะนั้นจะขายให้กับได้ราคาเท่ากับที่เขาขายออกอ่ะ คงไม่ได้นะครับดังนั้นเขารับซื้อเราต้องถูกกว่าที่เขาขายออกแน่นอนนะครับ ก็ประมาณ20 บาทนะครับ20 บาทสำหรับเหรียญ UNC ปีพ.ศ. 2535 นะครับ ต่อมานะครับต่อมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับนี่ก็ นี่ครับ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 236 นะครับ ปีพ.ศ. 2536 นะครับเห็นไหมครับ ปีพ.ศ. 2536ผลิตเยอะมากครับ หลุดจาก top 10 ไปเยอะหลุดจาก top 10 ไปเลยนะครับเพราะว่าจำนวนการผลิตเขาเยอะมากนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2536 นะครับ อย่างที่บอกนะครับ หลักร้อยล้านขึ้นแล้วครับมาแล้วครับเมื่อกี้หลัก10 ล้านอยู่นะครับ ผลิตอยู่ที่236 ล้านนะครับ 130,000 เหรียญนะครับ เห็นไหมครับ236,130,000 เหรียญนะครับปีพ.ศ. 2536 นะครับจำนวนการผลิตนะครับ236 ล้านนะครับ 130,000 เหรียญนะครับ ผลิตเยอะแล้วครับผลิตหลักร้อยล้านเหรียญมาถึงนะครับมาแล้วครับนะครับเริ่มทยอยมาแล้วครับเพราะว่า เริ่มผลิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ราคามันก็เลยทำให้ไม่สูงแล้วก็เลยไม่ติด top 10 นะครับ เหรียญ UNC นะครับเหรียญ UNC ที่เขาตั้งราคาไว้ก็อยู่ประมาณสัก15 บาทนะครับเหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับดังนั้น จำนวนการผลิตเยอะๆอย่างเงี้ย เหรียญ UNC ก็จะต่ำลง เพราะว่า มันเกลื่อน มันไม่ได้ผลิตน้อยหายากมันหาง่าย พอมันหาง่ายการสะสมการซื้อขายแลกเปลี่ยนราคาก็จะตกลง ธรรมดานะครับของที่หายากราคาก็ต้องสูงของที่หาง่ายราคาก็ต้องต่ำนะครับ มันไม่เสมอไปนะครับบางครั้งก็ของที่หาง่าย สูงๆก็มีนะครับ แต่มันกว่าจะได้มานะหาง่ายจริงกว่าจะได้มาก็ยากนะครับดังนั้นปีพ.ศ. 2536 นะครับเหรียญ UNC เขาตั้งไว้อยู่ประมาณ15 บาทนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับ UNC ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ยังสวยมากนะครับยังสวยมากแล้วก็ยังดูสภาพยังสวยนะครับ ถ้าได้การทำความสะอาดด้วย วัสลินทัดหน่อยนะครับจะสวยมากกว่านี้นะครับอันนี้ไม่ทำความสะอาดนะครับ คราบที่เปิดเนี่ยไม่ใช่เปิดอะไรนะครับเปิดกับคราบเหงื่อคราบไคลเราเนี่ยนะครับที่จะจับประจำนะครับผมจับบ่อยมากครับจับบ่อยมากผมชอบจับนะครับ ผมชอบจับบ่อยมากชอบจับดูนะครับจับดูนะครับ นะครับนี่บางครั้งนี้ครับเห็นไหมเหงื่อมันออกมือนะครับพอเหงื่อออกมือแล้วเราไปโดนอ่ะมันก็จะเปิดคราบเหงื่อนะครับ ปีพ.ศ. 2536 นะครับอันนี้ปีพ.ศ. 2535 นะครับ2เหรียญนะครับ ปีพ.ศ. 2535 และปีพ.ศ. 2536 นะครับ2เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับ 35 อยู่อันดับ 10 นะครับ 36 ไม่อยู่อันดับ top 10 นะครับจำนวนการผลิตเยอะนะครับ200 กว่าล้านเหรียญนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2536 นะครับ ปีพ.ศ. 2535 ยังเป็นหลัก 10 ล้านนะครับ พอปีพ.ศ. 2536 ขึ้นหลักร้อยล้านนะครับ ไม่อยู่ top 10 นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เรียงนะครับผมไม่ได้เรียง top 10 แล้วก็ไม่ได้เรียง จำนวนการผลิตนะครับผมบางครั้งก็จะเรียงพ.ศ. ลงมานะครับบางครั้งบางคนพูดว่าเอ้าทำไมเหรียญที่แล้ว มันเท่านี้ทำไมเหรียญนี้คือผมไม่ได้เรียงแล้วไม่ได้เรียงว่าอันไหนจะผลิตน้อยหรือผลิตมากไม่ได้เรียงจากนั้นมาแล้วก็ไม่ได้เรียงอันดับมาให้ด้วยนะครับเพราะว่า ผมจะเรียงพศมากกว่านะครับเรียงพศมากกว่านะครับ ดังนั้น แต่ละพศแต่ละเหรียญนะครับมันจะจำนวนการผลิตจะแตกต่างขึ้นบ้างลงบ้างนะครับบางครั้งว่าเอาเหรียญที่แล้วมันเป็นราคาเอ้ยทำไมตัวเลขผลิตมันเยอะทำไมเหรียญปีนี้มันน้อย ผมไม่เรียงตามจำนวนการผลิตนะผมเรียงตามพศนะครับแล้วก็ไม่เรียงตาม รุ่นไม่เรียงตามอันดับด้วยนะครับขออภัยนะครับขออภัยด้วยนะครับ2เหรียญนะครับ2เหรียญนะครับปีพศ235และปีพศ236นะครับ ขอบคุณนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาให้กำลังใจกันมาทุกคลิปทุกคลิปนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจก็ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำหาเหรียญหาประวัติหาข้อมูลมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับ สิ่งใดที่พูดผิดพูดพลาดไปหรือว่าพูด อะไรออกไป ไม่ถูกไม่ต้องนะขออภัยนะครับความรู้อาจจะน้อยกับ ทุกท่านบางท่านนะครับแต่ก็จะมีมาแบ่งปันสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับที่ได้มานะครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ